เอ้ย
พี่ห้าเป็นอะไรเหรอคะ
เออ พี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฟองคุณมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ฟองก็มารอพี่ห้าไงคะ
แล้วคุณมาเปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พี่ห้าพูดเรื่องอะไร ฟองไม่เข้าใจค่ะ
หรือว่าคนเมื่อกี้คือฟ้า น้องสาวฝาแฝดของฟอง
ซวยแล้วเรา
พี่ห้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมทำตัวแปลก
ฟองรู้ตัวใช่ไหม ว่าใส่ชุดนี้แล้วจะไม่ได้นอน
ๆรู้สิคะ เพราะว่าฟอง รอคืนนี้มานานแล้ว
โอ้ย ฟอง ฟ้า
ทำไมพี่ห้าเข้าห้องน้ำนานจังคะ <laughs> Morning ค่ะที่รัก
มันนิ่งจ้ะ โอ้ย
พี่ห้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ พี่ปวดท้องอ่ะ น่าจะเมื่อคืนใช้แรงเยอะไปหน่อย เดี๋ยวฟองไปทำ อาหารให้พี่กินหน่อยนะ นะ
ก็ได้ค่ะ
นี่เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย ถ้าพี่สาวของเธอมาเห็นเข้าจะทำยังไง
พี่ฟองไม่เห็นหรอกค่ะ
ตอนเนี้ยไม่เห็น แต่ถ้าเธอยังไม่ออกไปอ่ะ ได้เห็นแน่ พี่ถามจริงเถอะ ฟ้าต้องการอะไรจากพี่กันแน่
ฟ้าก็ต้องการพี่ห้าไงคะ
นี่ฟ้าบ้าไปแล้วเหรอ ฟ้าพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
รู้สิคะ
แต่พี่เป็นพี่เขยของฟ้านะ ฟ้าทำแบบเนี้ยไม่เกรงใจพี่ ก็สงสารพี่สาวฟ้าบ้างเถอะ
สรุปว่าพี่ห้าไม่ยอมเป็นแฟนกับฟ้าใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ย พี่เป็นแฟนของพี่สาวฟ้า แล้วจะมาเป็นแฟนของฟ้าได้ยังไงล่ะ
ทำไมล่ะคะ ฟ้าไม่ดีตรงไหน ฟ้าก็มีเหมือนพี่ฟองทุกอย่าง แถมยังเด็กกว่าพี่ฟองตั้ง2 นาทีแต่
โอ้ย นี่ที่พี่พูดมา ฟ้าไม่เข้าใจเลยใช่ไหม
เข้าใจสิคะ แล้วพี่ห้าล่ะคะ เข้าใจที่ฟ้าพูดหรือเปล่า
พี่ว่าฟ้ารีบออกไปเถอะนะ
ไม่ค่ะ จนกว่าพี่ห้าจะพาฟ้าออกไปเที่ยวข้างนอก แล้วก็ ยอมเป็นแฟนฟ้า1 วัน
โอเค แค่วันเดียวนะ
งั้นฟ้าออกไปแต่งตัวกันนะคะ
มันจะใหญ่กว่านิดนึงอยู่นะ
เอ๊ะ พี่ห้าไปไหนนะ ฮัลโหลค่ะพี่ห้า พี่ห้าไปไหนคะ แล้วไม่ทานข้าวก่อนเหรอคะ
โทษทีนะฟอง พอดีพี่มีงานด่วนอะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่ค่อยกลับไปทานข้าวด้วยนะ
ค่ะ งั้นขับรถดีๆนะคะ
จ้ะ
พี่ห้าคะ เดี๋ยวพี่ห้าพาฟ้าเข้าไปข้างในนี้หน่อยได้ไหมคะ
ฟ้าร้องไห้ทำไมอะ ฟ้าเป็นไรอะฟ้า เอ๊ะ นั่นมันพี่ยุงนี่ แหมที่แท้ก็แอบมาหาสาวนี่เองก็ว่าทำไมไม่ไปงานแต่งเรา ฟ้าไปไหนแล้วอะ ฮัลโหลฟองมีอะไรหรือเปล่า
พี่ห้า ฟ้าตายแล้ว
ไม่จริงอะ
จริงสิคะ
ตอนไหน
เมื่อวานตอนเย็นค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับฟ้า
เมื่อวานพี่ยงพี่ชายของพี่ห้า เป็นคนอาสาไปรับฟ้าที่หอ เพื่อที่จะมางานแต่งของเรา แต่ระหว่างทาง ฟ้าดันเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนซะก่อนค่ะ พี่ห้าคะ พี่ห้าพี่ห้ายังฟังฟองอยู่หรือเปล่าคะ
ฟังอยู่จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับไปหาฟองนะ
ค่ะ
ฮัลโหล ห้า พี่ยุง เขาไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาก็กลับเองแหละพี่
เขาไม่อยู่กับเราแล้ว เขาจากเราไปแล้ว
ไม่จริงอ่ะ พี่ไอ้พูดอะไรพี่ไอ้ใจเย็นนะ
พี่บอกว่า พี่ยุงเขาไม่อยู่กับเราแล้ว เขาจากไปแล้ว ห้าเข้าใจไหม พี่ยุงเขาไปแล้ว
ไม่จริงอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ห้า พี่ไม่ไหวแล้วห้ารีบกลับมานะ
ถ้าพี่ห้าอยากรู้ เดี๋ยวฟ้าเล่าให้ฟังนะคะ พี่ยงคะ นี่มันไม่ใช่ ทางไปบ้านพี่ฟองเนี่ยคะ พี่ยงจะพาฟ้าไปไหน
มานี่
ปล่อยหนูนะ พี่ยงจะทำอะไรอ่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกฟ้า มีแต่พี่เท่านั้นแหละ ที่จะช่วยเธอได้
ไม่จะทำอะไรอะพี่ยุง ปล่อยหนูนะ
โอ้ย ฟ้า
คุณ นี่ฉันเอง คุณ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
จบ แล้ว ค่ะ